สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Your Comment ครับ วันนี้ Your Comment จะมาฟังคอมเมนต์ของชาวเวียดนามนะครับ สำนักข่าว VNexpress ครับของเวียดนามเขาได้เขียนบทความแล้วก็เผยแพร่ไปเมื่อวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2567 นะครับ เมื่อ 2 วันที่ผ่านมานี่เอง เขาก็บอกว่านักท่องเที่ยวชาวจีนสนใจประเทศไทยมากกว่าเวียดนาม ความสนใจของนักท่องเที่ยวชาวจีนในเวียดนามฟื้นตัวขึ้น แต่ยังต่ำกว่าบางประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เช่นไทยและสิงคโปร์ จากข้อมูลแพลตฟอร์มการเดินทางออนไลน์ของ Agoda แสดงเห็นว่าตั้งแต่เดือนมกราคมปี 2566 คือปีที่แล้วนะครับ ตลาดเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เป็นที่สนใจของนักท่องเที่ยวชาวจีน 5 แห่งเรียงลำดับดังนี้ครับ ไทย มาเลเซีย อินโดนีเซีย สิงคโปร์ และเวียดนาม และในปีนี้ในปี 2567 ในเดือนแรกนะครับ เดือนมกราคมที่ผ่านมา เวียดนามเขาก็ต้อนรับนักท่องเที่ยวจากต่างประเทศประมาณ 1.5 ล้านคน เพิ่มขึ้นประมาณ 73% นะครับ จากช่วงเดียวกันของปีที่แล้วครับ และคนที่ไปเที่ยวเวียดนามมากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งก็คือเกาหลีใต้ เกาหลีใต้ไปเที่ยวเวียดนามก็ประมาณ 400,000 คนนะครับในเดือนที่ผ่านมา ส่วนประเทศจีนก็เป็นอันดับ 2 ที่ไปเที่ยวเวียดนามครับ ประมาณ 240,000 คนนะครับ ตามมาด้วยไต้หวันสหรัฐอเมริกาและก็ออสเตรเลีย แต่ว่าจำนวนนักท่องเที่ยวจีนที่ไปเที่ยวในเวียดนามก็ยังน้อยกว่าไทยมาก เมื่อเทียบกันในเดือนที่ผ่านมาครับ ซึ่งรายละเอียดบทความก็มีข้อมูลเยอะกว่านี้นะครับ ผมเอามาอ่านคร่าวๆให้ฟังแค่นี้นะครับ จับใจความมาได้แค่นี้ เดี๋ยวเรามาฟังความคิดเห็นของชาวเวียดนามครับ หลังจากได้ฟังบทความนี้ ความคิดเห็นแรกครับเขาก็บอกว่าไม่ใช่เพราะว่าประเทศไทยสวยกว่าเวียดนาม แต่เป็นเพราะว่าการบริการของประเทศไทยดีกว่าเวียดนามเท่านั้นเอง การท่องเที่ยวของประเทศไทยเขาจะคำนึงถึงนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยว แล้วก็อยากให้นักท่องเที่ยวกลับมาอีกครั้งเขาก็เลยบริการดี ส่วนที่เวียดนามทัศนคติก็จะมีการเอาเปรียบ แล้วก็มีการโกงลูกค้า แบบว่าถ้ามาครั้งนี้ฉันต้องแบบเอาเงินให้ได้มากที่สุดสำหรับนักท่องเที่ยวคนนี้ เพราะว่าจะไม่มีครั้งหน้าอีกต่อไป เวียดนามเขาก็เลยประมาณนั้นโกงลูกค้าแล้วก็เอาเปรียบลูกค้า เพราะว่ากะฟันหัวครั้งเดียว หลังจากนั้นนั่นแหละลูกค้าพวกนักท่องเที่ยวก็ไม่มาอีกก็เลยเป็นแบบนี้ คอมเมนต์ถัดไปครับ คนเวียดนามยังคงชอบการเดินทางมาเที่ยวประเทศไทยมากกว่าท่องเที่ยวในประเทศเวียดนามเองเลย เพราะการคดโกงและการเฉือนราคา จึงไม่แปลกที่ชาวจีนจะชอบประเทศไทยมากกว่าเวียดนาม อันนี้ขนาดยังไม่พูดถึงปัจจัยอื่นๆนะ คอมเมนต์ถัดไปครับ ขนาดลูกค้าในประเทศยังเลือกไทยมากกว่าเวียดนาม จึงไม่แปลกใจที่ลูกค้าชาวจีนสนใจประเทศไทยมากกว่าอ๋อคนนี้ก็คอมเมนต์เหมือนคนที่แล้วเลย อีกคอมเมนต์หนึ่งครับเขาก็บอกว่า แต่ฉันเห็นว่านักท่องเที่ยวชาวจีนคุณภาพไม่ดี มีคนจำนวนมากวิพากษ์วิจารณ์นักท่องเที่ยวชาวจีน แล้วก็มีคนมาตอบนะครับเขาก็บอกว่า แต่คนจีนเขามีเงินเยอะ และก็ใช้เงินในการท่องเที่ยวเยอะนะเพื่อน ถ้ามาเที่ยวเยอะๆเราก็ได้เงินของเขาเยอะ อีกคอมเมนต์หนึ่งที่มาตอบนะครับเขาก็บอกว่านักท่องเที่ยวชาวจีนส่วนใหญ่ได้แต่ปริมาณแต่มีการใช้จ่ายต่อหัวที่ต่ำที่สุดเมื่อเทียบกับนักท่องเที่ยวต่างชาติอื่นๆอ้าวขัดแย้งกันกับคนเมื่อกี้ซะแล้วยังไงกันแน่เนี่ยคอมเมนต์ถัดไปครับลูกค้าชาวจีนโดยเฉลี่ยใช้จ่ายประมาณ 880 USD ซึ่งสูงกว่าเกาหลีที่ 838 USD ลูกค้าชาวจีนมีทั้งปริมาณและคุณภาพเพียงแต่ว่าผู้สูงอายุส่วนหนึ่งพูดเสียงดังนิดหน่อยแต่เยาวชนจีนทุกคนนี้ค่อนข้างมีสติ คอมเมนต์ถัดไปครับ รูปแบบการท่องเที่ยวของเวียดนามเราไม่มีทางสู้ได้กับประเทศไทยและสิงคโปร์ได้อย่างแน่นอน หลังจากนั้นก็มีคนไม่เห็นด้วยครับมีคนไม่เห็นด้วยคนนี้เขาก็บอกว่า แต่ฉันไม่ชอบทั้งประเทศไทยและสิงคโปร์เพราะพวกเขาทำงานด้านการท่องเที่ยวมากเกินไปพวกเขาแสดงออกแบบไร้ความรู้สึกจริงๆคนชาวอเมริกันจำนวนมากที่มาที่เวียดนามเพื่อมาพักผ่อนมักจะบอกว่าชอบเวียดนามมากกว่าเพราะคนเวียดนามเป็นคนที่แสดงอารมณ์ออกมาจริงๆต้อนรับอย่างจริงใจไม่ใช่ไร้อารมณ์ยิ้มปลอมๆแบบไทย พอมีคนมาบอกว่าไทยยิ้มปลอมๆก็มีคนไม่เห็นด้วยนะครับคนเขาก็มาตอบอีกว่าเฮ้ยขออภัยเวลาทำธุรกิจคติประจำใจคือการทำให้ลูกค้าพึงพอใจจนกว่าลูกค้าจะจากไป ลูกค้าและผลกำไรมาเป็นอันดับแรกจำนวนผู้มาเยือนประเทศไทยและสิงคโปร์ยังคงสูงกว่าเวียดนามหลายเท่าดังนั้นฉันคิดว่าพวกเขาไม่ได้ทำงานอย่างไร้ความรู้สึกอย่างที่คุณพูดอย่างแน่นอนจำนวนนักท่องเที่ยวคือผลงานของมันที่ออกมาจริงๆและอีกคนหนึ่งก็มาตอบนะครับเขาก็บอกว่าฉันมาเมืองไทยบ่อยจนพูดภาษาไทยได้และไม่เคยเห็นคนไทยเป็นคนไร้ความจริงใจอย่างที่คุณว่าเลยฉันมักจะเห็นคนมีน้ำใจและการต้อนรับที่ดีของคนไทย จนพ่อค้าแม่ค้าบางคนเป็นเหมือนเพื่อนของฉันเลย จริงๆแล้วจำนวนนักท่องเที่ยวมันก็เป็นผลงานที่ออกมาให้เชิงประจักษ์ให้เห็นจริงได้แล้วนะครับ นักท่องเที่ยวเยอะก็อาจจะเป็นเพราะว่าเขาชอบว่าประเทศไทยมีความจริงใจก็ได้ ไม่เหมือนอย่างที่คุณว่าที่คุณบอกว่าไทยไร้อารมณ์ยิ้มปลอมๆ คอมเมนต์ถัดไปครับเขาก็บอกว่าในช่วงหลายปีที่ผ่านมาฉันเห็นการท่องเที่ยวของไทยเจริญเติบโตมาก ถึงแม้ว่าพวกเราจะดูสวยกว่าและถูกกว่าแต่เราก็ยังคงสูญเสียนักท่องเที่ยวจำนวนมากไปให้กับประเทศไทย คอมเมนต์ถัดไปครับ ต้องพูดถึงคนที่ไม่เป็นมืออาชีพด้านการท่องเที่ยวบริษัทท่องเที่ยวบางแห่งพยายามอย่างเต็มที่ที่จะโกงลูกค้าและหลอกลวงลูกค้าให้ซื้อวันหยุดพักผ่อนมาเที่ยวเวียดนามลูกค้าต้องการการสนับสนุนการท่องเที่ยวในประเทศแต่กลับสร้างความรำคาญและความสูญเสียความไว้วางใจอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวยังมีงานต้องทำอีกมาก คอมเมนต์ถัดไปครับ เวียดนามควรกำหนดเป้าหมายที่ตลาดนักท่องเที่ยวชาวรัสเซียอเมริกายุโรปญี่ปุ่นเกาหลีและอินเดียไม่ใช่นักท่องเที่ยวคุณภาพต่ำอย่างจีนเหมือนที่ไทยทำก็มีคนมาตอบนะครับวันนี้เขาก็บอกว่าสำหรับนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวเวียดนามทั้งชาวยุโรปและอเมริกาถือว่าอยู่ไกลและแพงเกินไปที่พวกเขาจะมาเที่ยวที่เวียดนามและพวกเขาไม่ได้จ่ายเงินมากเท่ากับนักท่องเที่ยวชาวจีน ก็มีอีกคนหนึ่งไม่เห็นด้วยครับอีกคนหนึ่งเขาก็บอกว่าคุณเคยได้ยินเกี่ยวกับทัวร์ศูนย์เหรียญของจีนบ้างไหม จีนเขามีทัวร์ศูนย์เหรียญเข้าใจไหมฉันจึงอยากได้นักท่องเที่ยวจากยุโรปอเมริการัสเซียไง อีกคอมเมนต์หนึ่งครับเขาก็บอกว่า นั่นเป็นเรื่องปกติเพราะเวียดนามไม่เคยได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวต่างชาติมากเท่ากับไทยแลนด์ พูดง่ายๆก็คือประเทศไทยมีบริการด้านการท่องเที่ยวที่ดีกว่าเราถึงแม้ทิวทัศน์จะไม่สวยเท่าเวียดนามก็ตามแต่คอมเมนต์ทุกอันที่ผมอ่านมามีแต่เขาบอกว่าทิวทัศน์เวียดนามสวยกว่าทิวทัศน์เวียดนามสวยกว่าผมก็งงมันสวยกว่ายังไงเนี่ย ทิวทัศน์ของเขาที่สวยกว่าคือภูเขาหรือครับไม่แน่ใจภูเขาหรือว่าหมอกเพราะว่าถ้าบอกว่าทะเลสวยกว่าเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยเว็บไซต์ของการจัดอันดับการท่องเที่ยวนะครับชายหาดที่สวยทะเลที่สวยที่สุด100อันดับแรกของโลกไม่มีเวียดนามอยู่สักอันดับเดียวนะครับแต่มีของไทยทั้ง5อันดับคุณคิดดูแล้วไทยก็ได้อันดับ1ของโลกในชายหาดที่สวยที่สุดนะครับคือคนอื่นมองว่าไทยสวย5เกาะ5อันดับแล้วก็อันดับ1ของโลกแต่ไม่มีเห็นมีใครบอกว่าเวียดนามสวยเลยหมายถึง มุมมองจากคนนอกที่มองเข้าไปนะครับแต่คนภายในประเทศเขาก็คงมองว่าเขาสวยเนาะ คอมเมนต์ถัดไปครับประเทศไทยมีประสบการณ์ที่น่าสนใจไม่เหมือนใครๆราคาถูกเป็นกันเองและอาหารที่หลากหลายซึ่งดึงดูดนักท่องเที่ยวได้มากกว่าเวียดนามอย่างแน่นอน คอมเมนต์หนึ่งครับ ยังไงก็ลองมาเที่ยวเวียดนามดูแล้วจะรู้ว่าเวียดนามสวยกว่าแน่นอน คอมเมนต์ถัดไปครับ แม้แต่ความคิดที่วิพากษ์วิจารณ์ลูกค้าชาวจีนที่มีเงินน้อยและยุ่งวุ่นวายก็แสดงให้เห็นถึงความไม่เป็นมืออาชีพในด้านการท่องเที่ยวของเวียดนาม คนไทยส่วนใหญ่มักจะอบอุ่นและสุภาพกับนักท่องเที่ยวเสมอ จริงๆเนาะในคอมเมนต์นี้ก็มีคอมเมนต์ว่าคนจีนจ่ายเงินน้อยคนจีนเอะอะโวยวายนู่นนี่นั่น อันนี้มันก็แสดงทัศนคติว่าเฮ้ยขนาดลูกค้าเขายังไม่มาเที่ยวคุณยังไปดูถูกลูกค้าเลยอ่ะคุณยังไปดูถูกชาวจีนเลยอ่ะ มันก็จริงเว้ยเราอ่านคอมเมนต์มาแล้วก็ไม่นึกเนาะใช่ใช่คนนี้พูดถูก คอมเมนต์ถัดไปครับเขาบอกว่าหากเปรียบเทียบการท่องเที่ยวระหว่างเวียดนามและไทยเวียดนามจะดีกว่าประเทศไทยเพียงอย่างเดียวนั่นก็คือแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติที่สวยกว่าแต่ที่เหลือเราแพ้ไปทุกอย่างประการแรกคุณภาพของสนามบินเมื่อเข้าออกด่านตรวจคนเข้าเมืองประเทศเวียดนามด้อยกว่าประเทศไทย 2. ทัศนคติในการบริการของแหล่งช้อปปิ้งการรับประทานอาหารและเยี่ยมชมสถานที่ต่างๆประเทศไทยนั้นทำได้ดีกว่ามากประการที่ 3 ความหลากหลายของสินค้าตั้งแต่สินค้าระดับล่างไปจนถึงสินค้าฟุ่มเฟือยระดับ high-end แบรนด์เนมต่างๆประเทศไทยก็ทำได้ดีกว่าและมีหลากหลายมากกว่าประการที่ 4 สถานบันเทิงยามค่ำคืนประเทศไทยก็มีหลากหลายมากกว่าเวียดนามมีดีแค่สวยอย่างธรรมชาติเท่านั้นเอง คอมเมนต์ถัดไปครับเวียดนามเขาก็บอกว่าเวียดนามควรเน้นดึงดูดนักท่องเที่ยวชาวอเมริกันยุโรปเกาหลีญี่ปุ่นและอินเดียมากกว่าชาวจีนโดยอำนาจการใช้จ่ายของพวกเขาก็ดีพอๆกับชาวจีน ในประเทศของเรามีทิวทัศน์ที่สวยงามได้เปรียบอยู่แล้ว ผู้คนเราต้องทำงานหนักมากขึ้นเราแค่ต้องระมัดระวังเล็กน้อยเกี่ยวกับแง่มุมการบริการบางอย่างเท่านั้นเช่นสินค้าเราต้องระบุราคาและฉันเชื่อว่าหากเราสามารถทำได้ประเทศไทยก็จะแพ้เรา ประเทศไทยเขาดีกว่าเราตรงที่มีอิสระในการดึงดูดนักท่องเที่ยวไม่ว่าจะด้วยวิธีใดก็ตามแต่ในวัฒนธรรมเอเชียของเวียดนามแล้วไม่สามารถทำแบบนั้นได้โดยส่วนตัวแล้วสำหรับผมการท่องเที่ยวในประเทศถือเป็นอันดับแรกผมช้อปปิ้งสินค้าในประเทศมากกว่าที่จะไปเที่ยวต่างประเทศ แล้วก็มีคนมาตอบคอมเมนต์เมื่อกี้นะครับเขาก็บอกว่าเมื่อ2 เดือนที่แล้วฉันพาครอบครัวชาวยุโรปกลับมาที่เวียดนามเพื่อเยี่ยมชม เมื่อถึงด่านศุลกากรตรวจสอบมีหมายเลขวันเกิดไม่ถูกต้องวีซ่าจึงถูกยกเลิกถ้าอยากทำวีซ่าที่สนามบินต้องผ่านนายหน้าและจ่าย170 US ดอลลาร์หลายคนโกรธและเรียกร้องให้กลับไปยังจุดเริ่มต้นและไม่เข้าเวียดนามอีกต่อไปในขณะเดียวกันที่สนามบินของประเทศไทยคุณเพียงกรอกแบบฟอร์มมูลค่า25 US ดอลลาร์ที่ง่ายและรวดเร็ว คุณคิดดูว่าผู้คนเขาชอบจะไปที่ไหนมากกว่ากัน คอมเมนต์ถัดไปเขาก็มาตอบคอมเมนต์เมื่อกี้นะครับที่บอกว่าเฮ้ยเราไปมุ่งเน้นนักท่องเที่ยวอเมริกันยุโรปเกาหลีญี่ปุ่นอินเดียดีกว่าไหมเพราะว่าชาวจีนเนี่ยมีเงินใช้จ่ายน้อยคนนี้เขาก็บอกว่า คุณเอาที่ไหนมาพูดว่านักท่องเที่ยวชาวจีนเนี่ยใช้จ่ายน้อยนักท่องเที่ยวชาวจีนเนี่ยมักจะอยู่ในอันดับต้นๆในแง่ของการใช้จ่าย อาจจะไม่ดีเท่าลูกค้า VIP ในระดับยุโรปและอเมริกาแต่เมื่อเทียบกับลูกค้า backpacker หรือลูกค้าชาวญี่ปุ่นเกาหลีและอินเดียลูกค้าชาวจีนนั้นดีที่สุด ไม่ใช่บังเอิญที่ประเทศส่วนใหญ่ให้ความสำคัญกับการส่งเสริมการท่องเที่ยวในประเทศจีน แม้ว่าบางครั้งพวกเขาจะไม่มีความเห็นอกเห็นใจต่อคนจีนมากนักก็ตามแต่ในทางเศรษฐศาสตร์กำไรหรืออารมณ์มีความสำคัญมากกว่าเราต้องดูความจริงที่ว่านักท่องเที่ยวชาวจีนเราต้องดูความจริงที่ว่านักท่องเที่ยวชาวจีนไม่ชอบประเทศเวียดนามของเราเพราะว่าการโกงและการเฉือนราคาตามอำเภอใจและทัศนคติที่ไม่เห็นอกเห็นใจที่เรามีต่อพวกเขาคอมเมนต์ถัดไปเขาก็มาตอบอีกนะครับเขาก็บอกว่าใช่แล้วนักท่องเที่ยวชาวจีนคือคนที่จ่ายเงินมากที่สุดเมื่อการเดินทางมาถึง แต่เราก็อาจจะเห็นจริงๆเนาะเวลามีนักท่องเที่ยวที่แบกเป้ครับ backpacker เวลาโบกรถโบกอะไรอย่างเงี้ยก็ส่วนมากก็เป็นพวกฝรั่งเป็นชาวยุโรปอะไรอย่างงี้นะที่มาเที่ยวประเทศไทยอาจจะมีเกาหลีบ้างโบกรถแต่ไม่เคยเห็นชาวจีนที่แบบโวยวายวงเว้งวงเว้งมาแบบโบกรถขอไปด้วยขอไปด้วย ชาวจีนเขาก็มาเป็นกลุ่มใหญ่เป็นทัวร์ใหญ่แล้วก็ไปช้อปปิ้งนู่นนี่นั่นน้อยนักที่จะเห็นชาวจีนแบกเป้สะพายกระเป๋าไปเดินแบบ ขอติดรถไปด้วยใช้จ่ายอย่างประหยัด ส่วนมากมีแต่ชาวยุโรปเนาะที่ใช้จ่ายอย่างประหยัด อันนี้ก็อาจจะจริง คอมเมนต์ถัดไปครับก่อนปี 2562 ก่อนเกิดโรคระบาดชาวจีนประมาณ100 ล้านคนเดินทางไปต่างประเทศตามสถิติของตะวันตกนักท่องเที่ยวชาวจีนมีมูลค่า 250,000 ล้านเหรียญสหรัฐโดยเฉลี่ยคนจีน1คนใช้จ่ายประมาณ 12,000 เหรียญสหรัฐ ถ้าไปประเทศตะวันตกเช่นอเมริกาหรือแคนาดาจะรู้ว่านักท่องเที่ยวจีนจ่ายเท่าไหร่ลองถามคนขายระดับไฮเอนด์ดูสักคนจะรู้ว่าตำรวจสหรัฐเพิ่งขยายเที่ยวบินจากจีนไปอเมริกาเพื่อคนจีนการท่องเที่ยวจาก 35 เที่ยวต่อสัปดาห์เป็น 50 เที่ยวต่อสัปดาห์ไม่มีใครในโลกนี้ที่รังเกียจเงินอ๋อ ขอให้มาใช้จ่ายเงินเถอะจะเป็นคนจีนคนเอเชียคนยุโรปมาเถอะ เรารับหมดอะไรประมาณนั้นนะครับก็อาจจะจริงอย่างที่คนนี้พูดก็ได้นะครับอย่างเราไปเที่ยวอย่างผมได้มีโอกาสได้ไปเที่ยวต่างประเทศก็เห็นนักท่องเที่ยวชาวจีนเวลาเขาเข้าร้านอะไรนะร้านแบรนด์เนมอ่ะพวกของหรูๆเราได้แต่ยืนมองอยู่หน้าร้านแต่คนจีนนี่เขาต่อแถวเข้าร้านปุ๊บปุ๊บแล้วก็เข้าไปแบบแย่งกันซื้อแย่งกันถือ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 ออกมาเหมือนเป็นแจกฟรีอ่ะ แต่จริงๆแล้วมันเป็นแบรนด์เนมอย่างแพงๆอ่ะอย่างไปปารีสอย่างเงี้ยโอ้โหชาวจีนเต็มห้างหมายถึงห้างพวกไอ้แบรนด์เนมนะครับชาวจีนเต็มห้างแล้วก็ถือแบบปุ๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บจ่ายเงินจ่ายเงินโอ้โหเอาเงินมาจากไหนเยอะแยะวะเนี่ย เราได้แต่ยืนมองตาปริบๆ <laughs> คอมเมนต์ปิดท้ายครับคนนี้เขาก็บอกว่า ฉันก็เหมือนกันกับทุกคนฉันสนใจไปเที่ยวประเทศไทยมาเลเซียและไต้หวันมากกว่าเวียดนามโดยเฉพาะอย่างยิ่งฉันไม่สนใจเกาะฟูกวกแม้ว่าจะมีการประชาสัมพันธ์อุตสาหกรรมท่องเที่ยวของเวียดนามเกี่ยวกับเกาะแห่งนี้มากมายก็ตาม การท่องเที่ยวก็แล้วแต่คนนะชอบแบบไหนก็ไปเที่ยวแบบนั้นครับชอบสไตล์ไหนก็ไปเที่ยวแบบนั้นอย่างเราไปเที่ยวเวียดนามเราก็ไม่ใช่ว่าเวียดนามจะสวยกว่าหรืออะไรหรืออาจจะ แค่เราแบบอยากไปเที่ยวต่างประเทศอ่ะ เราเห็นเมืองไทยเยอะแล้วเห็นทะเลไทยเยอะแล้วเห็นวัดไทยเยอะแล้วเราก็อยากไปเห็นของเวียดนามบ้าง ว่ามันสวยยังไงว่าอะไรยังไงไปเที่ยวต่างประเทศนะครับ รสนิยมการท่องเที่ยวของแต่ละคนก็แตกต่างกันไป สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับกดติดตามให้ด้วยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ